ทำตัวฟริ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งทำตัวฟริ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
เดี๋ยวขอแชร์ไปก่อนนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะนะคะหลายคนก็จะคิดถึงนะคะหน้านะคะ <laughs> ไปบูรกาบูรการ บูรณาการหน้ามาใหม่นะคะเออนะคะเป็นไงคะสภาพหน้าผมนะคะอืมนะคะสดใสซาบซ่านะคะอัพเลเวลรัวๆนะคะ ไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใคร อ่านะคะไม่ใช่เราที่ออกมาให้แสงสว่างแล้วจะเป็นใครละจ๊ะเรานี่แหละที่สมควรที่จะต้องออกมาเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนนั่นเองอ่านะคะ เพราะนะคะ ทำไมตุ่นถึงคิดว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใครนะคะก็เพราะว่าทุกวันนี้นะคะก็ยังมี บางเรื่องนะคะที่มาเหมือนมาบอกอ่ามันมาเหมือนมาบอกมาแบบ ต้องการให้เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราเนี่ยรู้และเราจะเป็นคนที่สุขภาพดีมีความสุขร่าเริงเบิกบานคนเดียวได้ยังไงในเมื่อเรารู้ความลับนี้แล้วเราก็ต้องแบ่งปันบอกต่อทุกคนอ่า นี่นะคะ แชร์ไป อ่าแชร์ไปรัวๆสวัสดีค่ะคุณเอสวยๆมาแล้วเย้ นะคะจำได้ไหมคะใครเอ่ยอ่ะ <laughs> จำตุ่นได้ไหมคะอ่านะคะมาแล้วนะคะวันนี้นะคะ คิดถึงนะคะทุกคนหนักมากนะคะคิดถึงทุกคนหนักมากเลยนะคะ อ่านะคะ มาสักนิดสักหน่อยนะคะ อ่านะคะเพื่อโอ้คุณรุงสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณโจมเฮ นะคะคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะโอ้โหนะมาส่งพลังค่ะทุกคนนะคะมาส่งพลังแห่งความสุขค่ะมาส่งพลังแห่งความรักแห่งความเบิกบานแห่งความมั่งคั่งแห่งความเหลือเฟือแห่งทุกๆสิ่งทุกอย่างเลยนี่นะคะคุณรุ้งนะคะนะสาวสวยๆนะคะของหนูเองนะคะแชร์ไปรัวๆใครเข้ามาแล้วนะคะเออนะคะใครรักกันนะคะแชร์ไปรัวๆเลยนะคะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะเพื่อเป็น ขวัญและกำลังใจนะคะให้ตุนนะคะได้ออกมานะคะพบปะผู้คนแบบนี้อีกนะคะบ่อยๆค่ะ นะคะ ไม่ได้มาหลายวันมากๆมากๆมากๆเลยนะคะคิดถึงเหลือเกิน สวัสดีค่ะคุณกิรติ เย้ นะคะคิดถึงมากๆเลยนะคะนี่นะคะคุณกิรติวงหานะคะไปส่องนะคะคุณกิรติวงหาได้เลยนะคะคนนี้นะคะสวยแซ่บมากนะคะไม่ได้สวยธรรมดานะคะสวยแซ่บมากอ้าววันนี้นะคะ New Look ค่ะนะคะ up level รัวๆนั่นเองเออนะ <laughs> เปลี่ยนลุคนะคะให้มันสดใสให้มันไฉไลให้มันแบบว่า รับกับ ผลลัพธ์ใหม่ๆอ่านะรับกับผลลัพธ์ใหม่ๆรับกับผลลัพธ์ที่มันมากขึ้นขยายขึ้น เป็นแสงสว่างมากขึ้นส่งต่อมากขึ้นแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับผู้คนมากขึ้นนะคะสิ่งที่ทำให้ตุ่นนะคะออกมาแบ่งปันก็คือนะคะ มีคนนะคะเศร้าเยอะอ่ามีคนนะคะที่บอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้านะคะเป็นแบบไม่มีความสุขไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีแรงบันดาลใจ เยอะมากเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็นะคะนี่นะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะก็นะ <laughs> นะคะอัพอัพไปด้วยเลยเออนะคะนี่ยัง <laughs> มัวแต่เมาส์นะคะยังแชร์ไม่หมดเลยนะคะนานๆนะคะมาทีนะคะพี่มาก็จะเปิดการมองเห็นให้นะคะแต่ทำเวลามาทุกวันนะคะพี่มาก็จะนะคะซ่อนแอบตุนเอาไว้ <laughs> ซ่อนคนสวยเอาไว้ค่ะทุกคนพี่มาก็ซ่อนคนสวยเอาไว้เด้อนะคะวันนี้พี่มานะคะเปิดการมองเห็นไฉไลเออ <laughs> ขอให้พี่มาเปิดการมองเห็นไฉไลแบบนี้ให้ทุกวันทุกวันนะคะน่นะคะ อ่าโอเคนะคะ นี่นะคะ หลายคนน่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับว่านะคะ เอ๊นะคะถ้าเรานะคะรู้สึกแบบไหนคิด กับตัวเองแบบไหนบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเราคิดแต่คือเราคิด <laughs> เออนะคะเดี๋ยวนะคะ เป็นธรรมเนียมนะคะของช่องนี้นะคะ ต้องแดนซ์ดิสได ใช่เฮงๆรวยๆปังๆ อ่า นี่ นี่นะคะมีอีกหนึ่งหลักฐานเป็นเลยนะคะก็คือคุณ อาร์ ยู เอ็น จี นะคะรุ้งรุ้งนี่นะคะก็คือเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำนะคะตามนะคะที่ตุนแบ่งปันอ่า คุณรู้ไหมว่านะคะในช่วงเวลาคับขันช่วงเวลาที่แบบยากลำบากแห่งชีวิตนะคะเขาได้ซาบซึ้งขอบคุณอ่า เขานะคะต้องการที่จะได้สิ่งหนึ่งค่ะอ่านะคะสิ่งหนึ่งนะคะที่เขาต้องการนะคะสิ่งที่เขาปรารถนาใช่คนเศร้าเยอะค่ะช่วงนี้นะคะแต่พี่ไม่เศร้าสนุกกับการเรียนรู้สุดยอดค่ะสุดยอดเก่งมากๆนะคะคุณกิติเก่งมากๆเลยนะคะถึงจะบอกให้นะคะว่านะคะ ใครนะคะที่พูดแบบนี้คิดแบบนี้ทำแบบนี้นะคะคือสุดยอดแล้วนะคะคือคุณกำลัง up level แล้วคุณกำลังชีวิตเปลี่ยนแล้วคุณกำลังชีวิตรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะขาขึ้นเป็นช่วงกอบโกยเป็นช่วงเงินไหลมาเทมาอย่างแน่นอนนะคะตุ่นจะบอกว่านะคะการที่เรานะคะต้องการอะไร การที่เราต้องการอยากได้นะคะหรือนะคะ อยากมีความสุขแบบไหนหรือสุขภาพดีแบบไหนนะคะเราจะต้องซาบซึ้งซาบซึ้งขอบคุณสำนึกรู้คุณสิ่งที่เรามีก่อน อ่าไม่ต้องไปแบบว่านะคะ ยังไม่ต้องนะคะไปนะคะเพ้อพกนะคะถึงเรื่องอะไรต่าง เรามีอะไรล่ะอ่ะอย่างเช่นตุ่นนะคะก็จะมีตัวนี้ อ่านี่นะคะ สมมติสมมตินะคะสมมตินะคะอ่าจะมีสิ่งนี้นี่นะคะนี่อ่านะคะหุย เรารู้ค่าของเขาไหมเราเคยขอบคุณเขาไหมเราเคยซาบซึ้งไหมว่าเออเขานะคะได้ทำให้นะคะมีคนทักมีคนสนใจมีคนใส่ใจเพราะเราใส่นาฬิกาเรือนนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้เราได้เจอกัลยาณมิตรดีๆได้เจอเพื่อนใหม่ดีๆได้เจอคนรู้จักดีๆนะคะนี่นะคะแล้วก็ได้รู้เวลา อ่านะคะได้มีหัวข้อสนทนากับคนหลายคนอ่านะคะเขาจะถามมาว่านะคะเฮ้ยตุนกี่โมงแล้วอ่าเธอนี่กี่โมงแล้วนะก็ได้บอกเขานี่นะคะขอบคุณซาบซึ้งนะคะสิ่งที่เรามีอยู่ก่อนแล้วนะคะยังไม่ต้องไปเพ้อพกที่ไหนอะไรก่อนเลยนะคะถ้าคุณนะคะต้องการนะคะอยากได้เงินอ่าวิฉันเดือดร้อนเงินป้าฉันอยากได้เงินมากเลยตอนนี้นะคะสุดๆเลยนะคะ คุณได้ขอบคุณเงินในกระเป๋าของคุณหรือยังหรือคุณได้ขอบคุณเงินที่คุณได้รับมาตลอดทั้งชีวิตของคุณแล้วหรือยัง อ่าใช่ขอบคุณทุกวันเลยสุดยอดนะคะตุนเชื่อมั่นเหลือเกินนะคะว่าคุณกิรติวงหานี่นะคะเป็นนะคะมหาเศรษฐีขาขึ้นนะคะอย่างแน่นอนตามที่ตุนสอนมาตลอดกรี๊ด สุดยอดมากๆนะคะคุณคือมหาเศรษฐีนะคะคนต่อไปอย่างแน่นอนเลยนะคะนี่คือพลังงานดีแล้วค่ะนี่คือพลังงานที่นะคะจะเปลี่ยนชีวิตนะคะของนะคะใครหลายๆคนนะคะมีหลักฐานเยอะแยะมากมายเลยทั้งคนที่อยู่ในนี้นะคะแล้วก็คนที่อยู่หน้าเฟซคุณที่นะคะ แวดล้อมตุ่นทั้งหมดเลยนะคะอ่าสวัสดีค่ะครูเนตรสุดาดวงตาแห่งสวรรค์พิชิตความมั่งคั่งมาแล้ว นะคะคนนี้นะคะก็สุดปังนะคะไปส่องได้เลยคนที่คุณตุ่นนะคะแบ่งปันนะคะทั้งคุณรุ้งนะคะทั้งคุณเนตรสุดาทั้งคุณกิรติอ่ะนะคะทั้งครูนี้นะคะแล้วก็ตุ่นด้วยนะคะสามารถส่องได้เลยนะคะไปส่องที่เฟซส่วนตัวได้เลยนะคะว่าเฮ้ยชีวิตดีๆจริงหรือเปล่านะเออนะคะเสแสร้งสร้างภาพนู่นนี่นั่นนะคะหรือเออนะคะทำเขาเรียกอะไรบังหน้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะไปนะคะตรวจสอบได้เลยกรี๊ดโลคนสวยใช่นะคะสวยนะคะ สวยรวยปังหน้าเด็กด้วยเออ <laughs> ไม่มีใครชมแล้วก็ชมตัวเองเออนะคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่เราแล้วจะเป็นใครใช่ไหมไม่ใช่เรารวยแล้วจะเป็นใครล่ะที่รวยเรานี่แหละไม่ใช่ใครที่จะสวยเรานี่แหละที่สวยเออนะคะไม่ต้องรอให้ใครชมนะคะเราชมใช่ไหมไม่ต้องรอให้ใครนะคะมาสวมมงให้เรานะคะเราสามารถสวมมงให้ตัวเองได้เลยนะคะทุกคนนะคะว้าวดีนะคะเหมือนเจ้าหญิงสโนไวท์เลย <laughs> ใช่ค่ะกรี๊ดโอ้โหนะคะชอบมากเลยนะคะคำชมนี้นะคะรับรับรับเลยนะคะสโนไวท์นะคะกับนะคะคนแคระทั้งเจ็ดนะคะก็คือ ก็อด เซเว่น นั่นเอง <laughs> เออนะคะ ก็อด เซเว่น นะคะคลั่งไคล้มากนะคะตอนนี้นะคะนางก็เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรคนแคระทั้งเจ็ดของตุ่นก็แล้วกันเออ <laughs> นั่นก็เป็นนะคะเจ้าหญิงนะคะเออนะคะที่นะคะเบิกบานนะคะมีความสุขเบิกบานใจมากนะคะ แล้วก็นะคะมีความสุขที่จะได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้กับทุกคนนะคะทุกคนเป็นดังที่คุณคิด อ่านะคะคุณคิดอะไรวันๆคุณคิดโกรธคนคุณคิดโทษคนอื่นคุณคิดว่าคนน้นคนนี้นะคะมันออกมาจากไหนมันออกมาจากปากคุณค่ะมันออกมาจากตัวคุณค่ะคุณก็ไปดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเข้ามาหาตัวคุณนั่นเองนะคะแต่ถ้าวันนี้นะคะคุณเบิกบานคุณชมคุณชื่นชมคนนั้นคุณชื่นชมคนนี้คุณเห็นค่าคนนั้นคุณให้ความรักคนนี้คุณส่งคลื่นพลังงานแห่งความรักออกไปส่งคลื่นพลังงานแห่งความสุขออกไปส่งคลื่นพลังงานแห่งความสงบสุขออกไปคุณก็จะดึงดูดความสุขความรักความอบอุ่นความเมตตาการสนับสนุนเรื่องราวดีๆแบบนั้นกลับขึ้นมาหาคุณนะนะคะตุนก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่นะคะก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จักเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีใครนะโนเนมนะคะคิดว่าตัวเองเป็นตัวเล็กตัวน้อยตัวจิ๊บตัวจ้อยนะไม่มีคุณค่าไม่มีราคาไม่มีอะไรนะคะก็เป็นแบบที่เราคิดเลยนะคะก็ไม่มีใครสนใจนะคะวันๆนะคะก็นะคะ เหงาเหงาเศร้าส้อยนะคะไม่มีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาขายข้าวแกงบังหน้าเบื้องหลังขายความรวยสุดยอดกรี๊ดใช่เลยใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะโอ้โหคุณกิรติคะคุณสุดยอดมากๆเลยค่ะนะคะใช่เลยนะคะข้าวข้าวแกงนะคะร้อยล้านอ่านะคะสามารถบอกกับตัวเองไปเลยนะคะว่าฉันเป็นนะคะข้าวแกงร้อยล้านอ่านะคะแบบนี้ได้นะคะหรือนะคะคุณตอนนี้นะคะคุณเนตรสุดานะคะ นอกจากที่จะทำให้ตัวเองนะคะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะแล้วก็มีหารายได้แล้วนะคะยังสร้างลูกน้อยยังสร้างอภิชาตะนะคะธิดาอภิชาตธิดาค่ะทุกคนคือนะคะลูกสาวนะคะสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว สามารถสร้างรายได้แล้วอายุเท่าไหร่แค่สิบขวบเท่านั้นคุณไปส่องเลยคุณไปส่องคุณเนตรสุดาดวงตาแห่งสวรรค์ได้เลยนางสามารถที่จะ ให้ลูกอายุสิบขวบสามารถขายออนไลน์ได้แล้ว อ่าสุดยอดมากๆนะคะโอ้โหทุกคนนะคะในสังคมของเรานะคะเป็นสังคมแห่งนะคะ การนะคะเรียนรู้แบ่งปันแล้วก็พัฒนากันนะพวกเราช่วยเหลือกันพวกเราแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันพวกเรานะคะส่งเสริมสนับสนุนกันนะคะคุณกิรติก็เก่งนะคะตุ่นก็ภูมิใจในคุณกิรตินะคะคุณเนตรสุดาก็โคตรเก่งนะคะตุ่นก็ภูมิใจในคุณเนตรสุดานะคะแล้วตุ่นก็ภูมิใจนะคะในนะคะน้าของตุ่นนะคะที่นะคะเก่งมากๆนะคะแล้วก็ภูมิใจนะคะในแม่นีนะคะคู่นี้ของเรานะคะสุดยอดสุดปังอลังปังเวอร์นะคะนิสัยนะคะเออน่ารักมาก มากนะคะเป็นผู้ที่แบบว่า อ่ามีบารมีมากเลยอ่าน้องดาเก่งมากใช่ค่ะพวกเรานะคะสุดยอดกันมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึงตุ่นด้วยอ่าตุ่นก็ภูมิใจในตัวเองอ่าทุกคนอย่าลืมนะ เราจะต้องชมตัวเอง อวยพรตัวเองเข้าไปนะคะไม่ต้องรอให้ใครชมนะคะเราชมตัวเองเข้าไปเลยนะคะอวยเข้าไปเลยนะคะตุ่นเธอเก่งเธอสุดยอดเธอยอดเยี่ยมเธอยิ่งใหญ่เธอมันอายุน้อยล้านเธอมันคนระดับโลกแน่เลยโหเธอมันโอ้โหอัจฉริยะมากเลยทำไมเธอเก่งอย่างนี้เนี่ยอ๋อถ้ามองไปทางไหนเธอก็เก่งนะคะเธอเก่งความสามารถทุกด้านเลยนะคะ ใครๆก็รักเธอเด้อนะคะใครๆก็รักเธอใครเห็นเธอใครๆก็ชื่นชมเธอใครๆก็นะคะ มีความสุขเวลาที่อยู่กับเธอเออใครเจอเธอโคตรโชคดีเลยอ่าแล้วก็ได้ใส่พลังงานแบบนี้ให้กับตัวเองบ้างหรือยังพี่กลัวล้างหม้อไม่ได้ <laughs> อ่าถึงระดับนั้นแล้วคุณกระติขาคุณไม่ต้องล้างเองแล้วนะคะคุณนะคะก็จ้างอ่านะคะลูกจ้างนะคะหรืออาจจะมีเครื่องล้างหม้อนะคะโดยเฉพาะเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะแนนแนนนี่นะคะแนนนี่ก็สามารถที่จะนะคะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเงินไหลมาเทมานะคะอัตโนมัติอัตโนมัติเลยนะคะโดยการที่เขาได้อ่ามีหน้าร้านนอกจากมีหน้าร้านแล้วเขาก็ยังมีออนไลน์ก็คืออ่าร่วมกับนะคะพวก Food Panda Grab Get อะไรต่างๆนะคะที่เป็นออนไลน์นะคะ สุดยอดมากขอบคุณแม่ตูนนะคะแล้วก็แม่นีที่คอยกระตุ้นนะคะพี่นาตลอดใช่สุดยอดนะคะและเป็นตัวพี่นาเองด้วยอ่าเป็นตัวพี่นาเองด้วยที่กระตือรือร้นที่ขวนขวายที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยอ่านะคะเพราะสามารถที่จะ ทำได้นางเรียนโปรแกรมจิตด้วยนะแม่ตูนและทำได้ดีด้วยกรี๊ดโอ้โหนะคะเชื่อเหลือเกินว่านะคะ ลูกของหนูดาวคนนี้นะคะอายุน้อยร้อยล้านอย่างแน่นอน ฟันเฟิร์ม confirm <laughs> ฟันธง <laughs> ทุกอย่างเลยนะคะยืนยันแน่นอนยืนยันแน่นอนเลยนะคะถ้าน้องได้รู้ตั้งแต่ตอนเด็กๆแบบนี้นะคะหรือตุ่นนะคะแบบคือบางทีเราก็แบบว่า เก็บไปคิดนะว่าเฮ้ยถ้าเราแบบว่าเรารู้เรื่องนี้ตั้งแต่แบบตอนเราเด็กๆนะป่านนี้เราก็คงไปอายุน้อยร้อยล้านแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเออนะคะเราก็คิดแบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรนะคะเราสามารถที่จะแบ่งปันมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะคะว่าอันนี้คือทางลัดที่สุด นะนะคะและเราได้รู้ทางลัดที่ไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปนะคะเมื่อก่อนจะเป็นความลับอ่าเมื่อก่อนคนอาจจะไม่เชื่อนะคะเมื่อก่อนคนอาจจะแอนตี้นะคะแต่นะคะในปัจจุบันแพร่หลายมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือ ถ้าเรานะคะซาบซึ้งนะคะขอบคุณสิ่งไหนนะคะสิ่งนั้นมันยิ่งขยายจริงๆนะคะอายกตัวอย่างคุณกีรตินะคะคุณกีรตินะคะ ไปนะคะเข้าคอร์สแคมป์สัมมนากับโค้ชวัดใช่ไหมคะ เอ่อโค้ชวัดก็แบบแบ่งปันเป็นภาษาอังกฤษเนอะแต่เขาก็มีแปลเป็นภาษาไทยให้นะคะและนะคะคุณกีรตินะคะพี่นักของเรานะคะสามารถที่จะใช้จินตนาการในการนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้จินตนาการในการที่สร้างผลลัพธ์ได้จริงๆนะคะที่เขาจะให้แบบว่าเราย้ายจากนะคะจุด A ไปจุด C อ่านะคะตอนแรกเขาให้เราทำจุด A ไปแค่จุด B ก่อนนะคะแต่อันนี้มันเลยข้าม step ไปที่จุด C โดยการที่เรา ใช้จิตอ่าใช้จินตภาพก่อนใช้จินตนาการก่อนว่าเราไปยังจุด C ได้จริงๆนะคะและหลังจากนั้นเขาให้เราทำจริงๆนะคะ ไม่รู้อีท่าไหนนะคะเอี้ยวหลังไปจนได้จริงๆแล้วพี่นักก็สามารถที่ทำสำเร็จโอ้โห นะกรี๊ดนะคะเห็นไหมคะสุดยอดมากๆเออนะคะบางคนก็ทำไม่ได้นะคะแม้อยู่ในสัมมนาเดียวกันบางคนก็ทำไม่ได้นะคะแต่ก็จะมีคนที่เชื่อนะคะที่ลองใช้นะคะแล้วก็ลื่นไหลลื่นไหลนะนะคะการที่เรานะคะอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะไปจากจุด A แล้วก็ไปอยู่จุด B จุด C นะคะเป้าหมายของเรานะคะ อย่าลืมบอกตัวเองอ่านะคะอย่าลืมบอกตัวเองว่านะคะฉันลื่นไหลฉันลื่นไหลฉันสุดยอดฉันทำได้ฉันลื่นไหลฉันสุดยอดฉันทำได้ฉันลื่นไหลฉันสุดยอดฉันทำได้อ่านะคะให้กำลังใจตัวเองไม่ต้องรอใครนะคะไม่ต้องรอหน้าไหนนะคะมาให้กำลังใจเรานะคะเรานี่แหละนะคะเป็นกำลังใจเป็นพลังเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลื่นพลังอันมหาศาลของตัวเราเองนะคะที่จะทำให้เรานะคะประสบความสำเร็จนะคะร่ำรวยมีความสุขสุขภาพดีทุกอย่างเอลจริงๆกับเบลเลยนะคะอยู่ที่ความคิดอยู่ที่พลังของเรานะคะอย่าลืมใส่พลังนะคะแล้วก็ตุ่นก็มีนะคะโปรแกรมจิตอ่านะคะสามารถนะคะไปย้อนฟังได้นะตุ่นมีโปรแกรมจิตสุขภาพโปรแกรมจิตเกี่ยวกับนะคะอ่าทางด้านนะคะอ่าความสำเร็จอ่าเงินทองนะคะก็มีนะคะดึงดูดเงินทองก็มีนะคะไปย้อนนะคะในเพจนี้ได้เลยนะคะทุกคนนะคะแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยทุกคนคิดถึงตุ่นไหมเอ นะคะคิดถึงไหมถ้านะคะไม่ใช่ตุ่นแล้วจะเป็นใครนะคะบอกตัวเองแบบนี้นะเฮ้ยถ้าแกไม่ได้ออกมานะคะแบ่งปันออกมาให้แสงสว่างออกมาเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนนะคะถ้าไม่ใช่ฉันแล้วมันจะเป็นใครเออนะคะเพราะยังมันยังมีอีกนะคะโอ้โหร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรประชากรนะคะทั่วโลกนะคะหลายคนก็ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยใช่ไหมคะ เขายังไม่มีความสุขเลยนะคะเรานะคะจะมีความสุขคนเดียวได้ยังไง เออนะคะเรามีความสุขคนเดียวไม่ได้นะคะถ้าภายหรือรอบข้างเรายังไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็มาแบ่งปันตอนนี้ส่วนใหญ่เชื่อกฎแรงดึงดูดโปรแกรมกันและทำตามกันสุดยอดใช่นะคะใช่นะคะโปรแกรมก็คืออ่าพูดเรื่องดีๆใช่ไหมคะใช่ไหมพูดเรื่องที่เราต้องการใช่ไหมคะเงินหาง่ายใช่หาเงินคล่องแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่แบบนี้ไหมคะ แล้วก็ขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งนะคะนั่นนะคะคือส่วนหนึ่งนะคะคือส่วนหนึ่งนะคะของอ่ากฎจักรวาลใช่ไหมคิดถึงมากๆเลยตุ่นก็คิดถึงนะคะทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวก็รีบนะคะเอานะคะผมทรงใหม่มาแบ่งปัน <laughs> ให้ทุกคนนะคะเพื่อ up level นะคะทุกคนสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ตอนนี้เลยอ่าตุ่นจะบอกข่าวดีให้นะคะสำหรับคนที่นะคะมีความทุกข์นะคะหรือมีเรื่องเครียดหรือเศร้าใจอะไรนะคะ บอกเลยนะคะว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงและตัดสินใจได้เลยตอนนี้นะคะ ใช่ทุกคนจะเป็นอย่างที่ปัจจุบันปัจจุบันนี้คุณคิดอะไรปัจจุบันนี้คุณคิดเรื่องดีคุณก็ไปดึงดูดเรื่องดีในอนาคตปัจจุบันนี้คุณคิดเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีมันรอคุณอยู่ในอนาคตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะให้รู้ตัวให้มีสติให้นะคะฝึกจิตทำสมาธิถ้าคุณไม่ทำสมาธิคุณก็ไม่รู้ว่าหุ้ยตอนนี้ฉันหลงไปแล้วฉันเพ้อพกไปกับเรื่องของคนนู้นคนนู้นคนนี้นะคะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรานะคะตอนนี้มีเปิดสอนโปรแกรมจิตกันเยอะค่ะนะคะเพราะความเชื่อใช่นะคะ เราจะเป็นดั่งความเชื่อของเรา ถ้าเราเชื่อว่าเงินหายากมันก็จะหายากจริงแต่ถ้าเราเชื่อว่าเงินหาง่ายฉันหาเงินคล่องโอ้โหเงินมันหาง่ายจริงเงินมันกองอยู่ในอากาศเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วมันก็ไหลมาที่ฉันอย่างเดียวเลยเออนะคะถ้าเราเชื่อแบบนี้นะคะเราก็ได้แบบนี้ เชื่อแบบไหนได้แบบนั้นอ่าเชื่อว่าฉันมีความรักดีฉันมีคนรักดีฉันสุขภาพแข็งแรงฉันร่ำรวยเงินทองฉันแบบว่านะคะอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ท่องเที่ยวไปทั่วโลกนะคะเราก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะก่อนหน้านี้ตุ่นเป็นคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่ ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาได้ไปเที่ยวเลย ทุกคน ตุ่นเป็นคนหนึ่งนะคะที่เก็บกดเรื่องนี้มากเลยนะ เออนะคะ และพอมารู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ นางนะคะทลายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะได้ไปเที่ยวนะคะแบบฟรีด้วย ได้ไปเที่ยวรอบโลกเลยนะคะแบบฟรีเลย ใช่สุดยอดใช่เลยนะคะใช่แล้วไปปล่อยวางใช่อย่าทุกข์ค่ะสนุกเอาไว้จริง ใช่เลยนะคะ อันนี้นะคะคือสุดยอดมากนะคะพลังงานของคุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะคุณกิรติวงหานะคะสุดยอดมากนะคะรับรู้ได้เลยนะคะว่าคุณกิรติวงหานะคะคุณเนสนะสุดานะคะคุณครูนีนะคะแล้วก็ครูตุ่นสุดสวยของเรานี่เองนะคะ ปังหนักมากนะคะอ่านะคะต่อไปคือปังหนักมากนะคะเพราะนะคะขึ้นพลังงานดีแล้วเรามาจอยกันเราดึงดูดกันเรามาร่วมกันพัฒนาและเราสนับสนุนซึ่งกันและกันห้านะคะโอ้โหตุ่นเห็นเลยนะคะว่านะคะ คุณกิรตินะคะจะมีบ้านมีรถของตัวเองนะคะจะนะคะสำเร็จนะคะอย่างรวดเร็วเลยนะคะอ่าอย่างรวดเร็วเลยนะคะคุณเดชสุดานะคะจะมีบ้านมีรถนะคะมีสิ่งที่ต้องการนะคะได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะใช่ค่ะเชื่อแบบไหนได้แบบนั้นเลยใช่นะคะแล้วก็คำพูดของเรานะคะอย่าลืมนะคะในตัวเรามีน้ำอยู่เป็นส่วนประกอบถึงเท่าไหร่ อืม เท่าไหร่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราพูดอะไรออกไปมันสั่นสะเทือนมันสั่นสะเทือนในตัวเราทั้งหมดเลยนะคะเราพูดเรื่องดีเราก็จะได้เรื่องดีถ้าเราพูดเรื่องไม่ดีเราก็จะได้เรื่องไม่ดีนั่นเองนะคะแม้ว่าเราจะนะคะวิจารณ์คนอื่นแต่มันออกมาจากปากเราทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เขาเรียกอะไร ร่วมด้วยช่วยกัน พูดนะคะหรือส่งคลื่นแห่งความรักคลื่นแห่งความปรารถนาดี คลื่น แห่งความ เฉลิมฉลองคลื่นแห่งความเมตตาคลื่นแห่งความตื่นเต้น คลื่นแห่งความปิติสุข คลื่นแห่งความลันลาปาจิงโกะเออ <laughs> เออนะคะ นี่แหละนะคะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงจะร่าเริงหรรษานะคะแล้วก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าตุ่นนะคะก็แบบ นะคะเริงล่าปาจิงโกะมากๆนะคะ <laughs> แล้วก็ in love ด้วยที่สำคัญนะคะ in love หนักมากนะคะนะ นะคะคุณท่านนะคะก็ พาไปกินนู่นกินนี่พาไปส่งของ น่ารักมากนะคะต้องขอบคุณนะคะกราบขอบคุณท่านนะคะ อ่านะคะเราหวังว่าทุกคนนะคะก็จะนะคะ ได้รับความปรารถนาดีของตุ่นนะส่งคลื่นไปนะส่งคลื่นพลังแห่งความคิดถึงแล้วก็ความรักนะคะออกไปนะคะกับทุกคนเลยนี่ส่งนะคะหัวใจรัวๆๆๆๆๆ รัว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 เลยนะคะ กับทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเฮงๆปังๆรวยๆและใครนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์นี่เลย อ่านะคะ เอ็กซ์ ไฟว์ Compact นะคะ ที่ทำให้หน้าดีแบบนี้นะคะ ทักคุณเนสุดา ทักคุณกิรติ ทักครูนี้หรือทักตุ่นก็ได้ นี่เลยนะคะ เซรั่ม เอ็กซ์ ไฟว์ เอ้ยไม่ใช่ เออ ใช่ใช่ <laughs> มีใช่ ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นเซรั่มนี่นะคะ ที่ สามารถแทนบอท็อกแทนร้อยไหมได้นะนะคะ ลดเหี่ยว นี่นะคะ ลดเหี่ยวได้อ่านะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะต้องนะคะร้านมีตัวเล็กด้วยนะ เดี๋ยวหาตัวเล็กให้ดู นี่นะคะ ถ้าใครนะคะ นี่นะคะ อยากทดลองก่อนก็ลองรุ่นนี้ได้อ่านะคะ ทักคุณกิรติทักคุณเนสุดาได้เลยหรือทักตุ่นก็ได้หรือทักคู่นี้ก็ได้นี่นะคะนี่นะคะ จะเป็นไฮยาเพียวนะคะ ดีกว่าคอลลาเจนถึง ห้าร้อย เท่าเลยทีเดียวนะคะที่ทำให้หนังหน้าของตุ่นนะคะ ไม่มีริ้วรอย สี่สิบ กว่าแล้วไงนะคะ หัวใจ ยี่สิบ ก็แล้วกันนะนะคะ แล้วก็หน้าก็ ยี่สิบ แล้วด้วยโอ้นะคะ ใครไม่บอกบอกเองค่ะทุกคน ใครไม่บอกบอกเองบอกตัวเองเขาซ้ำๆนะคะ ฉันหน้าเด็กฉันสุดยอดฉันสวยฉันเอ่อเอ่ออายุน้อยร้อยล้าน เออนะคะ บอกตัวเองแบบนี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย ไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยรวยเลยนะคะ เฮงปังๆ รวยรวย ไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วตอนเช้าๆนะคะ ก็พบกันกับการสวดมนต์ทำสมาธินะคะ แล้วก็มีสมาธิแบบใหม่แล้วนะคะ เป็นเฉพาะของตนเอง เออ นะคะ create โดยครูตุ่นเองนะคะ สมาธิแบบเจ็ดแปดเก้า สมาธิแบบมังกร สมาธิแบบจิตจักรพรรดิ สมาธิแบบไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร โอเค วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ